เมื่อไม่กี่นาทีนี้ค่ะทาง Bvlgari ได้มาปล่อยคลิปลงทาง YouTube กับ teaser ของ Magnifica ของ Bulgari New Brand Campaign นะคะ ซึ่งทุกคนอดใจรอกันนิดนึงนะ คลิปตัวเต็มของสาวๆ ทั้ง สี่ คนมาแน่นอนเร็วๆนี้ โดยคลิปนี้ค่ะเป็นความน่ารักของพี่ใหญ่ของ Bvlgari ค่ะ ที่ร่วมงานมากับทาง Bvlgari เนี่ยมากกว่า หก ปีแล้ว นั่นก็คือพี่ลิลลี่ออดริชอดีตนางฟ้าบนรันเวย์ Victoria's Secret นั่นเองค่ะ แล้วก็เธอยังเป็นโมเดลระดับท็อปของโลกอีกด้วยนะ เรียกได้ว่าถ้าใครติดตามวงการแฟชั่นแล้วไม่รู้จักเธอเนี่ยแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็เท่าที่แอร์ได้สังเกตสังการมาสักพัก พี่ลิลลี่ออดิชคนนี้เนี่ย เขาจะไปกดถูกใจโพสต์ของคุณพ่อผู้บริหารบุลการีทาง ไอ จี ที่พูดถึงน้องลิซ่าอยู่บ่อยๆด้วยนะ อย่างโพสต์นี้ค่ะก็ได้มาคอมเมนต์อีโมติคอนรูปตาหัวใจปิ๊งปิ๊งแบบรัวๆแถมโพสต์ล่าสุดของน้องลิซ่าทาง ไอ จี เนี่ยพี่ลิลลี่ออดิชคนนี้เขาก็ไปกดหัวใจให้น้องด้วยนะคะอ๋อเพราะฉะนั้นแฟนๆคนไหนยังไม่ได้ไปกดไลค์รูปภาพน้องคลิปน้องที่เพิ่งโพสต์ลงทาง ไอ จี ช่วงเย็นวันนี้ไปเนี่ยอย่าลืมไปเพิ่ม engagement ให้น้องกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ขอลาไปด้วยคลิป ad แคมเปญของลูกสาวเรากับ Jewelry ใน Collection บี ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ ที่ทางคุณพ่อได้มาลงคลิปให้พวกเราดูทาง ไอ จี กันด้วยนะ ซึ่งก็เป็นคลิปเดียวกันกับที่น้อง LISA ลงไปใน ไอ จี ก่อนหน้านี้นั่นแหละ แต่ว่าอยากแปลแคปชั่นใต้โพสต์นี้ให้แฟนๆได้ฟังกันนะคะ ว่าแบรนด์เขารักลูกสาวเราขนาดไหน คุณพ่อเขามาโพสต์ประมาณว่า Global Ambassador อันเป็นที่รักของพวกเรา และ LISA เธอเป็น muse ของแคมเปญ Magnifica นี้ เธอคือแรงบันดาลใจที่แท้จริง ด้วยบุคลิกที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งผสมผสานกับความสามารถที่น่าทึ่งและเป็นที่ยอมรับไปทั่วโลก ขอบคุณลิซ่าที่ทำให้การสร้างสรรค์ผลงานของพวกเราเปล่งประกายมากยิ่งขึ้น โอ้โห เป็นไง นี่จากปากคนจ่ายเงินจ้างน้องให้มาเป็น Global Ambassador เลยนะคะเนี่ย แต่ว่าออกปากชมไม่เคยหยุดเลยนะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณแบรนด์ใหญ่อย่างบุลการีซีลีนแล้วก็แม็กคอสเมติกด้วยนะคะ ที่ให้โอกาสน้องลิซ่าได้เป็น Global Ambassador แล้วก็โปรโมทน้องในการต่อยอดทางด้านนี้แบบจริงๆ จังๆ ทุกแบรนด์เลย ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วค่ะ นอกจากปลื้มปริ่มกับผลงานชิ้นนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามารอดูตัวเต็มของสี่สาวในแคมเปญนี้กันอีกทีหนึ่งเร็วๆนี้นะคะ